ตัว Z มาแล้วครับผมเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลนะผ่อนเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย บาทครับผม ห้าแสนเก้าพัน บาทครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า Z ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมครับไฟตัดหมอกนะจ๊ะมาพร้อมกับล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด แบบนี้ยางหนาครับสไตล์ ห้า สอดนะครับผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมนะนี่แอร์เย็นเจี๊ยบภายในครับผมนี่โอ้โหหล่อครับนี่มาพร้อมกับกล้องถอยนะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดพวงมาลัย multifunction มีล็อกความเร็วนะนี่ตัว Z นะฮะถ้าตัว L จะไม่มีนะครับกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทครับท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังรอบคันนะจ๊ะนี่เลยนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยจ้ะนะครับฟังเสียงท่อเลยครับผมโอ้โหวิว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 นะครับนะตัว Z นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับนะค้ำหลบป้ายแบบนี้สวยๆครับผมล้อเวลครับยางงามๆเลยฮะแบบนี้โอ้โหภายในกิ๊บๆเลยครับแล้วก็ให้ดูครับพวกน็อตต่างๆนะเดิมโรงงานไม่แกะไม่ถอดนะจ๊ะเม็ดอาร์คต่างๆเดิมครับเดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกันนะนี่ฮะมาโอ้โหเปิดมาครับแผ่นเพจของเราก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้าง อี จี อาร์ อุดเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนท่อมาหนึ่งเส้นระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับผมผ่อนเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย บาทราคาสด ห้าแสนเก้าพัน บาทครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อสอบถามเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะจ๊ะเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว